สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเอมมี่วันนี้ เดี๋ยวเราไปตะลุยโจทย์ข้อสอบเตรียมอุดมกันนะคะ ไปเลยค่ะ
Vocabulary and Grammar เด็กๆ ลองกด pause แล้วทำเองก่อน แล้วค่อยมาเช็คพร้อมคุณครูก็ได้นะคะ หลังจากกด pause แล้วมาลองดูพร้อมกัน I play tennis with Tim from time to time. The bold type words mean คำว่า from time to time หมายถึงอะไรนะคะ ลองมาดูคำแรกกันค่ะ In time คำว่า in time แปลว่า ทันเวลานะคะ on time แปลว่า ตรงเวลา At the right time แปลว่าเวลาที่เหมาะสม และ sometimes แปลว่า บางครั้ง หรือบางเวลานะคะ ซึ่งข้อนี้ตอบ D sometimes from time to time แปลว่าบางครั้งนะคะ ฉันเล่นเทนนิสกับทิมบางครั้ง นอกจากนี้ยังมีคำอื่นอีกค่ะเด็กๆ sometime from time to time now and then now and again อ่า
ค่ะ หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์จากการติวของคุณครู หากอยากได้โจทย์ที่เน้นๆเพื่อสอบเข้าเตรียม ก็ดูที่หนังสือของคุณครูได้เลยนะคะ